สวัสดีครับ หรือว่าสบายดี วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมรถถังนะครับ วันนี้ผมพูดไทยนะ <laughs> อาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะ เพราะว่ามี มี คนไทยมาคอมเมนต์ในคลิปผม ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอมเมนต์นะ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ถ้า คนไทยหรือว่าคนลาวที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ ขอบคุณมากครับ ถ้าใครกดให้นะ ขอบคุณมาก ผมเป็นคนลาวนะครับ ถ้าผมพูดลาวไปกลัวคนไทยไม่เข้าใจเนาะ ขอโทษทีนะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดอยู่ประเทศไทย ผมก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะ สู้ๆนะครับ ผมก็อยู่ประเทศไทยเนาะ ผมก็รักประเทศไทยเหมือนกัน แต่ผมก็ ส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ครับ จากผมคนลาว ผมชื่อกิตครับ เป็นแรงงานคนลาวทำงานอยู่ไทยครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม World of Tanks Object เจ็ดศูนย์ห้า เอ ครับ เป็น tier สิบ ต่อไปผมจะพูดไทยด้วยและพูดลาวด้วยนะครับ ถ้าผมพูดพูดผิดพลาดประการอะไรไปก็ขอโทษขออภัยนะ ทุกคน ผมเป็น top ห้องครับ เกม World of Tanks เป็นเกมออนไลน์นะครับ ทุกคน ถ้าใคร ถ้าใครไม่รู้ เอาแหละผมจะพูดลาวแล้วนะ พูดลาวแล้วก็พูดไทยกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ <laughs> ถ้าทุกคนไม่เข้าใจขอโทษนะครับ ทุกคน อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ถ้าใครเข้ามาดู ขอบคุณมากๆครับ ถ้าใครกด subscribe ให้ผมนะ ขอบคุณมากๆครับ อืมเขายิงผมแล้ว ผมขอนัดหนึ่ง เอาเลยครับ ยิงมาเลย ไม่เข้า งั้นทีผมนะทีนี้ ยิงผมไม่เข้าใช่ไหมงั้นผมขอนะ ไม่เข้าเหมือนกัน โอ้โห โดนเขาสวนมาเต็มๆเลยครับ อย่างนี้ต้องตามครับ ขยับเข้าไปใกล้เลย ขยับเข้าไปใกล้เลย แข็งนักใช่ไหม อ้าวยิงมาเลย ยิงมาเลย ไม่เข้าครับ ปล่อยให้เพื่อนเก็บไปเลย เก็บเลยเพื่อน เก็บเลย เก็บเลย เอาดิ โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน อย่าลืมนะครับทุกคน ถ้าผมพูดลาวไปแล้วก็พูดไทยด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจขอโทษด้วยนะ ผมจะพูดลาวก็พูดไทยนะ ขอยิงหน่อย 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 อ๋อ ทียี่สิบแปดเขาไม่สนใจผมนะผม ขอนัดหนึ่งแล้วกันนะ ขอนัดหนึ่ง ขอนัดหนึ่ง ไม่สนใจใช่ไหม เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย อย่าลืมนะ พี่ๆน้องๆทุกคน มีอะไรก็คอมเมนต์ คอมเมนต์มาได้นะครับ มาถามผมได้นะ มาคุยกับผมได้นะ ผมอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะ ขอโทษนะนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยแข็งภาษา ภาษาไทยเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็พอพูดได้อยู่ ผมอาจจะพูดไม่คล่องเหมือน <laughs> เหมือนคนอื่นเขานะ เขาพูดได้อยู่ครับ เขาไม่สน เขาไม่สนใจผมดูดิ ขอเต็มเต็มเลยครับ เจ็ดร้อยกว่า แค่นี้ก็โอเคแล้ว เหลืออีกคันหนึ่งครับ Object เหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็น tier เก้านะ เขาเป็น tier เก้า ผมเป็น tier สิบ ผมสูงกว่าเขา ยิงผมใช่ไหม จะยิงผมใช่ไหม เอายิงเลย ให้ยิง จะได้มีความยุติธรรม ให้แลกคนละนัดเลย เอาเลย ยิงเลย ยิงเลย ยิง ยิงเลย โอเค มีความยุติธรรมแล้วทีนี้ ผมขอเลยนะ เจ็ดร้อยครับ เขาอาจจะยิง damage น้อยนะ เพราะว่าเขาปืนเขาไม่โหดเท่าผมนะ เพราะว่าปืนผมมัน tier สิบมันก็โหดนิดนึง เขาประมาณสี่ห้าร้อยผมหกเจ็ดร้อย ผมขออีกทีเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เหลือสี่ห้าคันครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ไม่ว่าคนไทยหรือว่าคนลาว ยิงผมไม่เข้าใช่ไหม ผมขอ ผมขอ สนเลย เอาเลย อย่างนี้เลย เรียบร้อย เหลืออีกคันหนึ่งครับ ปล่อยให้เพื่อนเก็บไปเลย โอเค จบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ได้อันดับที่เท่าไหร่ได้อันดับที่เท่าไหร่วะ ไล่ได้อันดับสามครับ โอ้โห โอ้ยไล่อันดับสองโอ้ยเนาะ <laughs> เมาผิดโทษที่โทษที่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อช่วยกดไลค์กด subscribe ผมเลยเด้อกระสันกผมขอขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีหรือว่าสวัสดีครับทุกคน ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ ขอให้คนไทยสู้ๆนะครับทุกคน สู้ๆ สู้ๆ